วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
สวัสดีค่ะเด็กๆและก็ ผู้ปกครองนะคะวันนี้วันศุกร์ที่สิบเก้า พฤศจิกายนซึ่งตรงกับวันลอยกระทงใช่ไหมคะคุณครูก็ ขอให้ เด็กๆและก็ผู้ปกครองที่ไปลอยกระทง ต้องดูแลดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลลูกหลานให้ดีนะคะ เพราะว่าวันลอยกระทงก็จะมีคนมา รวมตัวกันเยอะแยะนะคะก็ เราก็ต้องมีการเว้นระยะห่างแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยไปด้วยนะคะวันนี้คุณครูก็อยากให้นักเรียนได้ มามาชม การรำวงวันลอยกระทงกันนะคะโดยคุณครูโบจะเป็นคน รำให้ดูนะคะเอาเชิญชมเลยค่ะ
เพลงวันลอยกระทง แล้วเด็กๆทุกคนก็ลุกขึ้นยืน แล้วก็เรามารำวงกันในวันลอยกระทงนะคะ ค่ะพร้อมกันแล้วยังคะถ้าพร้อมกันแล้วเรามารำวงวันลอยกระทงกันเลยค่ะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณครูโบก็ได้รำและก็ร้องเพลงลอยกระทงให้นักเรียนได้ ชมกันแล้วนะคะวันนี้คุณครูก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขวันลอยกระทงนะคะสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะแล้วเราก็ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ